สบายดี มินตราสาวลูกติดจ้า ไปตลาดมาซื้อได้เป็ดโตหนึ่ง 170,000 เพราะว่าเงินบาทขึ้นเนาะตอนนี้ 170,000 กีบ มาล้าง เอาไปล้างเนาะ เด้พี่น้อง โตบักใหญ่ๆ เด้ ส่ำนี้ 320 บาท โตบักใหญ่ เงินลาวจะถืก 170,000 เพราะว่าเงินบาทมันขึ้นเนาะตอนนี้เนาะ เฮาจะมาตัด เอามาตัดเป็นตอน เป็นตอน เฮาก็มาเอียบเครื่องเนาะ มื้อนั้นไปซื้ออยู่ที่อันเขา เป็ดที่เขาอันแช่แข็งเนาะ มันบ่สด มันบ่เข้าท่า มื้อนี้พอดีไปตลาดเนาะ ไปตลาดก็ไปเจอเป็ด ลูกค้าเอาเป็ด แม่ค้าเห็นแม่ค้าคนหนึ่งมาขายเนาะ โดนๆ เห็นเทื่อหนึ่ง ก็เลยไปตลาดกับน้องแตงโมล่ะ ไปสองคน ไปแล้วก็เห็นแม่ค้า เห็นมีเป็ดสองโต ก็เลยบอกชวนน้อง โอ๊ย เฮาซื้อเป็ดไปย่างบ่ฮึ ว่าซั่น ซื้อเป็ดไปปิ้งบ่ฮึ ว่าซั่น มาเอียบ
ครับ มาแล้วครับ เพิ่งจะเสร็จงานนะครับ
จะมาอยู่เคียงข้าง
ขออยู่ข้างๆ น้อง
ขออยู่เคียงข้าง
<laughs>
เอ้ย ฮ้องเพลงบ่ถืกวะ
เพิ่งเคลียร์งานส่ง โอ้ เป็ด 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 มื้อนี้จะได้กินปิ้งเป็ดบ่นี่ เฮ็ดหยังกินแน่มิน
มื้ออื่น
ฮะ
มื้ออื่น
มื้ออื่น มื้อนี้เอียบไว้
มื้อนี้เอียบไว้ เฮาก็จ่งไว้หน่อยนึง เฮาจะเฮ็ดลาบเป็ด
เอาเฮ็ดลาบนำ
แม่น
โอ้ โว้ว เป็ดตัวนี้ โอ้ ตัวเท่าไหร่นี่
ตัวละ 320 บาท
320 บาท ป๊าดเถอะ
แม่น
เป็ดสด แต่ว่าบ่แม่นเป็ดไอ้ที่มาอันเฮ็ดเองเนาะ
แม่น จะมาซอยเฮ็ด
อันนี้ตำบ่เนี่ย เอาตำให้ เอา
ซอยอันนี้ใส่นำ ซอยบ่เป็นแล้วบัดนี้ว่ะ
เกียงอยู่หั่น เดี๋ยวเอาเกียงมาก่อน
ปิ้งเป็ด ตอนแบบนี้นี่ว่ะ
ฮะ
แบบนี้นี่ว่ะ
โอ้ ค่ะ แล้วแต่แบบใดก็แซ่บเบิดล่ะ
นี่ บ่นี่ นี่ ตอนเบิ่งหลายๆ อุ้ย
โอ้ย เนื้ออ่องตัวน่ะ เขาเอิ้นเนื้ออ่อง
นั่นแหละ เอาตัวนี้ล่ะ
เอาจักหัว เอาเบิดเลยบ่
เอาเบิดเลย
เบิดเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหัว หอมดีๆ เนาะ ผักกาด
แม่น หอมแหละ หอมคือเจ้าของหั่นล่ะ
หอมเบิ่งแล้วแม่นบ่
แม่น เฮาจะเฮ็ดปิ้งแด่ แล้วก็ลาบแด่เนาะ
ปิ้งแน่ ลาบแน่ก็ได้ ต้มแน่ก็ได้ หอมครับ
มีเลือดนำเด้ นี่
เอาเข้าให้เลือด เออ เฮ็ดเลือดเนี่ย อยู่ทางพี้เขาจะเอิ้นอ่ำเป็ด ก็คือลาบ ลาบสุกนี่แหละ
บ่
ลาบตัวที่สุกแล้วนี่แหละ แต่มาใส่เลือด ใส่เลือดก็เอิ้นอ่ำเป็ด
บ่ อ่ำเป็ด
ใส่เลือดไก่ ไก่เป็นอ่ำ บ่เอิ้นลาบเด้ แปลกเนาะ
แม่น
ถ้าบ่ใส่เลือดไก่ยังอยู่ในตำแหน่งของลาบอยู่
แม่น
ถ้าใส่เลือดปั๊บกลายเป็นอ่ำว่าซั่น
มื้ออื่นเจ้าเฮ็ดลาบสู่กินเด้อ ลาบของคนไทยนะ เด้อ
ก็ยังติดต่อไอ้น้องสาวบ่ทันได้ โทรไปหาน้องสาวอยู่ แต่ว่าสงสัยทางฝน ฝนสิตก พรุ่งนี้เป็นวันพิเศษ
วันพิเศษ
มื้ออื่นเป็นวันพิเศษก็เลยอยากโทรหาแม่นะครับ
เอาส่ำนี้เนาะ หาลาบ
ได้ก็ได้ เหลือแหล่เลย
แม่น
เอาไว้ถ้าปิ้งแน่
เราจะปิ้ง พอดีกับน้องไปเนาะ ไปตลาดแล้วก็เลยเห็น โอ้ย แตงโม เป็ด เป็ด เอาซื้อเป็ด
น้องมานอนพี้นำบ่นี่
บ่นอน
เออ มื้ออื่นเช้าค่อยมา
แม่น เป็ด เป็ด แตงโม ว่าซั่น เฮาซื้อเป็ดไปย่างบ่ ว่าซั่น ซื้อก็ซื้อไป ซื้อก็ซื้อไป ว่าซั่น พากันซื้อเป็ด รถอีหยังวะ
อันนี้เป็นรถพยาบาลรถกู้ชีพ
บ่
รถกู้ชีพไปรับคนป่วย ขึ้นไปรับคนป่วยคนหยัง เสียงแบบนี้
โอ้ อันนี้ประมาณ 2 3 เกือบ 3 โลแหละ เบิ่งนี่นะ
เกือบ 3 โล มันก็ตกโลละ 100 แม่นบ่ โลละ 100 กว่าเนาะ
แม่น เด้ เป็นตาแซ่บ
เพิ่นห่อข้าวต้มแล้วบ่นี่
ห่อแล้วละติป่านนี้
ห่อข้าวต้มแล้วก็ต้องต้มเนาะ ใส่อะไรอีกบ้างไหมนี่ ใส่หยังอีกบ่ ที่จะตำให้นี่
พอแล้ว เอา
อยู่ในนี้มีกระเทียม กระเทียมกับใส่เกลือบ่
แม่น เอา
ใส่เกลือผงชูรสพร้อมแม่นบ่
แม่น
โอ้ ให้นัวเลยแม่นบ่
มาแล้ว เฮาใส่แต่อันนี้แล้วก็พอเลยนะ
กระเทียม หัวสิงไค
แม่น
เกลือ ผงชูรส
แม่น
ใส่กันเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้อง
แม่น
ออกมาจากห้องงาน
พอแล้วเนาะ ช้อนหนึ่ง
มินตาก็ไปตลาดกับอันแตงโมบ่
แม่น ช้อนหนึ่ง
เจ้าไปยามใดบุ ข่อยบ่ฮู้เมีย ข่อยบ่ได้หันหลังเลย ลูกค้าหลายเต็มห้องนะ ม่วนบ่เจ้าว่า
ม่วน
<laughs> ม่วนบรรยากาศ
เอาเลย ตำโป๊กๆ เลย
ทั้งม่วนแล้วก็ทั้งได้ตังค์เนาะ
แม่น
สดๆ ใช่ไหม
แม่นแล้ว
ได้ไปเงิน
ได้แล้ว
ได้แล้ว <laughs> อยู่ไสตอนนี้
อยู่นี่ล่ะ
<laughs> นี่ครับ เพิ่นว่าผัวเป็นผู้หา เมียเป็นผู้เก็บ โอ้ย แม่นเนาะ ยามผัวสิใช้ก็ให้เบิกเมียเนาะ <laughs> แม่นบ่
แม่น ข้อยก็ลืมถามเพิ่นเนาะ
ถามว่า
ถามแม่ค้าเป็ดนี่นะ
ว่า
ว่ามีเป็ดโตเป็นๆ บ่ บ่ต้องฆ่า เอามาขายให้แด่ โอ้ ว่าซี้
ตั้งแต่โตมันบ่เป็นเพิ่นก็ยังมี เป็ดโตเป็นเพิ่นก็ต้องมีแหละ
แน่ เฮาจะมาเฮ็ดเลือดแปลงซี้นะ ข้อยจะฟักไว้มื้ออื่นเลย เนาะ
ได้เลย
สิให้พ่อใหญ่เฮ็ดให้มื้ออื่น ว่าลาบ
ที่จริงคิดไว้มื้ออื่นอยากไปหาแม่ อยากไปหาแม่แต่เช้า อยากไปกราบแม่
ไปตอนสวยก็ได้
ไปตอนสวย คันบ่ซั้นก็ไปตอนแลง
บ่ายโมงก็ได้นะ
บ่ ไปตอนแลง ไปตอนบ่ายตอนแลง
บ่
ไปกินข้าวแลง
บ่ ที่จริงน่ะ เขาน่ะ วันพิเศษน่ะ เขาบ่ให้ไปไสเด้
เอาไปหาแม่เนาะ
บ่ให้ขับรถเด้
ฮะ
บ่ให้ขับรถเด้ เจ้าบ่เชื่อข้อยหวา
จัก ข้อยก็ไปอยู่แต่ใด
บ่
แม่น
อ๋อ ถ้าเจ้าบ่อันนั้น บ่ถือก็บ่เป็นหยัง
บ่ถือ แต่คือบ่ถือ บ่คิดหยัง
อันนี้บ่ค่อยถือเด้
บ่ถือ
กะมื้อนั้นสิมาแล้ว กะวันเกิดของข้อยเด้ แม่บ่ให้มา
โอ้ นี่บ่ถือ ก็คือสิ่งไหนที่ดีก็ทำเถอะ ประมาณนั้น แต่เพิ่นถือตั้งแต่ ไอ้ อย่างเช่นจะไปบวชอย่างเงี้ย
บ่
เป็นนาคที่กำลังจะเข้าไปบวชแล้วก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงานเนี่ย เพิ่นถือ เจ้าบ่าวเพิ่นบ่ให้ขับรถเลยเพิ่นบ่ให้บายเลย เป็นนาคจังซี่ เพิ่นก็บ่ให้บายคือกัน
มินตาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อได้ลาบเป็ดน่ะบ่ฮู้ว่าฟักจั่งใดพี่น้อง <laughs> เอาทั้งเนื้อทั้งอัน
ก็ฟักจั่งใดก็ได้ แม่นเอาทั้งเนื้อทั้งหนังก็ได้มันคือกันล่ะ
นอกเลยเนาะ
ถ้าจะมาซอยหนังมันต่างหากมันก็จะเป็น
อีกแบบหนึ่ง
ทำให้มันน่าดูเฉยๆนั่นแหละ
เนาะ ก็จะเอาหนังออกกันเลยเนาะ
หนังไม่ต้องเอาออก
เอาจะว่าซอยหนังเด้
นะ โอ้ยมันจนที่แล้วแล้ว อันนี้เสร็จแล้วดินี่ แหลกคักแล้วนี่ ตำหัวสิไข่ ใส่ พริกไทยนำบ่
พริกไทยว่ะ
แม่น
ใส่
กระเทียมพริกไทยนี่ว่าสูตรอันของการ หมัก เฮ้ยนี่ตุ้ยลุยดินี่
มันหยัง
เอาเสียดเอาหัวจิงไข่มัน เรียบร้อยแล้วครับ ตำจิงไข่ให้เมีย พอได้มาแจ่มเนาะ
แม่น
ตอนนี้พักผ่อนนะครับ เบรกพักผ่อนน้อยนึง แล้วก็
แม่นบ่ อยากอยู่เคียงข้าง
อยากอยู่ขำ
บ่ เฮ้ย
ๆ
อันนี้
ตอนนี้ซอยใส่ตับซอยใส่ลาบ
เนาะ
เป็นซอยให้เป็นตอนๆเนี่ย
แม่น
หมักเลยแซ่บเลย
แม่นแล้ว โอเค นี่ เมนูปิ้งเป็ด
ปลาตัว เป็ดตัวนึงได้หลายๆพี่น้อง
แม่น
พูดนะเต็มซ้ำเลย
ป้าโถเบิ่งพ่อใหญ่ตำแหม
แหลกอีเหล่เลยเห็นบ่มุน
แหล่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 คือเจ้าของเลย
โอ้แหล่ เอ้า โอ้บ่แม่นว่ามันแหลกมันแหล่ติ
แหลกแล
แหล่นี่มันก็คือสีนี่ขนาดบ่เอาอันแก่นี่ มันก็สี
เจ้า
หัวสิงไข่ตัว
คือบ่เอาอันแก่นำ
เอาอันแก่นำบ่
แม่น
อันแก่ก็ทุบๆๆๆ
แม่นไปทุบก็ได้
เอาทุบๆใส่
มันน้อยเด้อันนี้นะ
มันหน่อยบ่
แม่น
ตำไม่อีกก็ได้
เนาะ เอา เอาคันว่าสิซอย มัน
มันหน่อย
น้อย
หน่อยก็หอม
หอมอ่ะ
แม่น
เอ้า
อ่ะ <laughs> เพิ่นมีแต่ที่อันนั้นอย่างเดียวเพิ่น สู้ข่อยได้บ่ ฮะเจ้าสู้ข่อยได้บ่
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
ได้เห็นบ่ตอนนี้
ได้
บัดยามมื้อแลงคือข่อยยอมแล้วยอมแล้วแท้ <laughs>
อย่าสุว่าเด้อเฒ่าแล้วเข้าวัดนะ
ฮะ
บ่
อันนั้นนะโอ้ย ปานนั้นเข้าแต่วัดคือยังมาเว้าตั้งแต่เรื่องนี้อยู่ว่าซั่นติ
ยังมีแฮงอยู่เด้ว่าสินะ
บ่เพิ่นบ่ได้ห้ามเข้าวัดเพิ่นก็บ่ได้ห้าม ใครที่เข้าวัดแล้วห้ามเอาผัวเอาเมียนะใครที่ห้ามเข้าวัดแล้วห้ามนอนนำกันนะเพิ่นบ่ได้ว่าเด้
แม่น
บ่มีบ่เคยมี มีแต่เพิ่นห้ามว่า อย่าไปนอนนำผัวเพิ่นอย่าไปเอามักผัวเพิ่น อย่าไปนอนนำเมียเขาเขามีผัวมีเมียเราอย่าไปยุ่งเกี่ยวเขา
นั่น
มันผิด
แม่น
ลูกเขาเมียเขาอย่าไปผิดบ่แม่นเมียเจ้าของอย่านอนนำประมาณนั้นล่ะ
ข้อยฝากไว้มื้ออื่นเจ้าเฮ็ดแซ่บๆเด้อ
โอ้ย
แซ่บๆ
บ่ต้องห่วง ฝีมือข้อยเจ้าได้เลียแท้ล่ะ
เลียฮอดนิ้วมือพุ่นว่ะ
เดี๋ยวเจ้าก็ได้เลีย
เลียหยังเลียนิ้วมือบ่
เลียมือ <laughs> ไปคือซอยซ่าแต่ว่าอันนี้
พอแล้ว
ข้อยเอาใส่
โอ้ขี้ทรายก็ถนัดเนาะ
ป๊าดถนัดเบิดนั่นล่ะ
ป๊า ดโถๆๆๆๆ
เฮ็ดได้คือเพิ่นเบิด ขี้ไส้ก็จะว่าเด้อแชมป์โลกเขาใส่กาแล็กซี่จะว่าขี้หยัง
อันนี้เด้เฮาจะเฮ็ดจั่งใดซอยตอนนี้แล้วบ่
ซอยเอาตับดอกสีแหล่นี่
อะ
เอาตับเนี่ยเอาบีมันเอามาผ่าหัวนี่ผ่าครึ่งเด้อดิ นี่ตับผ่าครึ่งเราเอาตัวนั้นมาทาอย่าเอาทิ้งนะของแซ่บเด้น่ะ
ของแซ่บบ่
ตีนมันกับหัวมันเอามาทาเอาบีมาทา ตัดออกไว้ เพิ่นว่า
ทาแล้ว
หัวทาบี
มัน บ่
มันขมมันแซ่บ
บ่ บ่รู้จักแล้ว
หีทาบัวหัวทาบีเขาเอิ้น
ข้อยก็บ่รู้จักแล้ว
หีทาบัวหัวทาบี
แล้วอันนี้เด้
ฮะ อันนี้บ่ซอยเป็นเครื่องใน
ซอยแล้วบ่
ให้มันซอยเป็นเครื่องในมันซอยเหมือนซอยใส่
ตับมันเด้
กันนั่นแหละก็ซอยคือกัน
ตับก็ซอย
เป็นซอยเป็นตอนน้อยๆมาตำมาสิซอยให้มา
บ่ <sighs> ตำบ่แลเด้
ตำบ่แหลกกะทางเฮา
เดี๋ยวค่อยเอาจานใส่ตัวนั้นก่อนเด้อ
ซื้อเป็ดได้ตับได้ไตได้เลือดพร้อมนะครับผม
แม่นได้ครบทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้ก็เอาเบิดนี่
เอาหมด
นี่ อ่ะ ใส่มันก็สิเอา ใส่ลาบคือกัน
เฮาก็ฟัก
แซ่บ บ่ได้ฟัก
บ่ฟักว่ะ
บ่ เฮ็ดเป็นเครื่องใน
บ่
ใส่บางๆ โอ้ มีดคือเข้าดีแท้วะ
เข้าดีวะ เข้าดีบ่
เข้าดี
บ่
เข้าจั่วๆ โอ้ จ่วยๆ
มื้ออื่นได้กินของแซ่บ <laughs> เนาะ <laughs> ของแซ่บเด้ มื้ออื่นเฮาจะนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เป็น
เสร็จเรียบร้อย
หลังจากเฮาตำหัวสิไคเนาะ หัวสิไค หัวกระเทียม สองอย่างเนาะ เอามาเอียบ ตำ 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 ตำ
เอามาเอียบไว้เรียบร้อย
แม่น เอาไว้มื้ออื่น
มื้ออื่นปิ้ง
มื้ออื่นปิ้งเป็ด
ก็พอได้เข้าพริกเข้าเกลือ
พันเป็ด แม่น ถ้าเฮาจะปิ้งมื้อนี้มันบ่แซ่บหรอก มันยังบ่เข้ากัน ก็คือแต่ละอย่างเนาะ มันต้องให้เข้ากัน
รอให้มันเข้ากัน ถ้าเข้ากันนี่สิแซ่บ
แม่น
เข้ากัน แล้วยังบ่ทันเข้ากัน อยู่ใกล้กันซื่อๆ ก็บ่แซ่บแม่นบ่
แม่น <laughs> อันนี้มินตาฝากไว้ ให้พ่อใหญ่เฮ็ด
เฮ็ดเครื่องใน ให้พ่อใหญ่เป็นผู้ซอย เป็นผู้ยองนะครับ
แม่น มื้ออื่นเช้า ไปเบิ่งอยู่ช่องมินตราสาวลูกติดเด้อ มื้ออื่น
อันนี้คือ
เมนูพันเป็ด แม่นหยัง
หีท่าบัว
หีท่าบัว
หัวท่าบี
หัวท่าบี
ก็เลยเอาใส่ถุงไว้ต่างหาก ย้านน้องกินบ่ได้ ย้านว่ามันขม
บ่
อันหัวท่าบีกับหัวท่าตีน
อันนี้เป็นของพิเศษพ่อใหญ่
ของพิเศษ เนาะ อันนี้ของแซ่บ
เพราะว่ามื้ออื่นก็ของพิเศษ บ่ มื้ออื่นก็วันพิเศษเนาะ อันนี้ก็ของพิเศษให้เจ้าเนาะ
ใช่
ถ้าเบิ่งคลิปมื้ออื่น มินตาจะมาปิ้งเป็ดกับน้องแตงโม สาวลาวสองคนกับผัวไทย
<laughs> สาวลาวสองคนกับผัวไทย บ่แม่นผัวผู้เดียวกันนี่เนาะ
บ่แม่น
น้องบ่ทันได้ อันนี้มีแต่มินตามีผัวไทย
แม่น
<laughs>
เอ้า คลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องมินตราสาวลูกติด แล้วก็ช่องปูกับหลานน้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระซับให้เด้อ คลิป
กดหยังกันล่ะ
กดหยัง
กดกระดิ่ง กดหยังกันนะ
กดอีหยัง
เอา กดนั่นล่ะ เอา
แม่น กดอีหยังก็ได้หมดเนาะ
กดซับตะไคร้
แม่น
กดซับหัวสิงไค
กดซับหัวสิงไค
โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณที่เพิ่นกดให้แล้ว ที่เพิ่นให้กำลังใจ
แม่น ที่ผ่านมาเนาะ ขอบคุณที่คนติด กดให้เนาะ
ผ่านเกณฑ์แล้วครับ
แม่น ผ่านเกณฑ์แล้ว
ช่องมินตาผ่านเกณฑ์แล้วเด้อ
แม่นแล้ว
รอขั้นตอนต่อไปเนาะ
แม่น รอขั้นตอนต่อไปเนาะ ที่ ครับ เพิ่นเขาแจ้งมาเนาะ
รอเขาแจ้งมาก่อน
แม่น ครับ คลิปนี้ก็คง
ไปแล้วครับ
สบายดี
สวัสดีครับ